คุณผู้ชมคะคำที่ว่าให้มันจบที่รุ่นเราดูเหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งประโยคนะคะที่เรียกให้กลุ่มเยาวชนออกมาชุมนุมประท้วงเพื่อที่จะเรียกร้องแล้วก็ถามหาคำตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมด้วยต้องบอกว่าข้อเรียกร้องที่ว่านี้เขายื่นมาสามข้อด้วยกันแล้วก็ตรงกับการเคลื่อนไหวในหลายพื้นที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะตอนนี้วันนี้เราจะเลยพาไปดูว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนที่ว่านี้ต่อจากนี้จะมีที่ไหนจังหวัดไหนกันบ้างเดี๋ยวไปขมวดปมเพิ่มเติมกับคุณนุ่นกันค่ะ
ค่ะรวมถึงจะมาดูข้อเรียกร้องทั้งสามข้อในรายละเอียดด้วยว่ามันมีประเด็นอะไรอย่างไรแล้วเขาก็ขีดเส้นใต้รัฐบาลด้วยบอกว่าถ้าสองสัปดาห์ไม่มีคำตอบเนี่ยเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเคลื่อนไหวอีกเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะแต่ว่าเบื้องต้นที่แน่ๆการชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายเยาวชนปลดแอกนั้นสร้างความไม่สบายใจให้กับหลากหลายฝ่ายหนึ่งในนั้นคือคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยที่มองว่าการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลของกลุ่มน้องๆเนี่ยมันมีเจตนาแอบแฝงในลักษณะหมิ่นเบื้องสูงจาบจ้วงสถาบันนะคะโดยคุณศรีสุวรรณบอกว่าตามที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกฟรียูธได้ปลุกระดมให้คนออกมาชุมนุมกันเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและกลุ่มนักศึกษาประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดอุบลราชธานีรวมตัวกันชุมนุมเพื่อแสดงความไม่พอใจการบริหารประเทศของรัฐบาลโดยมีจุดยืนเดียวกันกับกลุ่มเยาวชนปลดแอกซึ่งชุมนุมอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกรุงเทพเมื่อเย็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ข่วงประตูท่าแพเชียงใหม่และที่หน้าศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลการชุมนุมนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่ยุติเพราะฉะนั้นมาเคลื่อนไหวในช่วงเวลาแบบนี้มันมีความผิดตามข้อกฎหมายหลายประการด้วยกัน ช่วงนี้ประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะคะก็ยังห้ามรวมกลุ่มหรือห้ามชุมนุมเพราะฉะนั้นย่อมมีความผิดตามมาตรา เก้า วงเล็บ สอง ของพรกฉุกเฉินมีโทษตามมาตรา สิบแปด จำคุกไม่เกิน สอง ปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับรวมทั้งยังเป็นการฝ่าฝืนประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสิบห้า ฐานมั่วสุมกันเกินกว่า สิบ คนหรือก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองซึ่งฐานนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าคุณเป็นแกนนำม็อบมีหน้าที่สั่งการให้กระทำความผิดก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอีกทั้งยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้า ฐานเป็นอ้างยี่โทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทและยังเป็นการฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อในมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บ หก ด้วยก็มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองคุณศรีสุวรรณบอกด้วยว่าการชุมนุมตามสถานที่ต่างๆข้างต้นนั้นปรากฏว่ามีคนแอบแฝงค่ะนำป้ายข้อความที่มีลักษณะจาบจ้วงเบื้องสูงเข้ามาถือโชว์แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพเหล่านั้นลงบนโซเชียลมีเดียจำนวนมากการกระทำดังกล่าวเชื่อว่าน่าจะทำกันเป็นขบวนการ เพราะอะไร คือถ้าไปดูการชุมนุมทั้งกรุงเทพเชียงใหม่อุบลเนี่ย คือทำไมป้ายข้อความเหล่านั้นมันเหมือนกันมันคล้ายกัน ซึ่งการกระทำแบบนั้นเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปี ถือเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐดังนั้นตำรวจจะต้องเร่งสืบสวนจับกุมผู้ที่จัดทำหรือถือป้ายดังกล่าว มาสอบสวนและทำความเห็นทางคดี เพื่อส่งอัยการฟ้องต่อศาลพิจารณาลงโทษมิให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันขยับมาดูอีกม็อบหนึ่งบ้างก็ทำกิจกรรมคู่ขนานกันกับกลุ่มเยาวชนปลดแอกก็มีการเดินทางไปให้กำลังใจกันและกันเนี่ยนะคะกลุ่มนวชีวินที่อดข้าวประท้วงอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลล่าสุดก็ย้ายจุดนะคะมาปักหลักตามที่สัญญาไว้กับเจ้าหน้าที่อยู่ที่ถนนลูกหลวงแล้ว ซึ่งก็นำโดยนายภูมิวัฒน์แดงกสิวิทย์ตัวแทนแนวร่วมนวชีวิน ซึ่งมาทำกิจกรรมอดอาหารประท้วงรัฐบาล กดดันให้รัฐบาลช่วยเร่งแก้ปัญหาปากท้องหน่อย ก็ปักหลักค้างคืนกันบริเวณถนนพระรามห้าบนทางเท้าฝั่งตรงข้ามศาลกรมหลวงชุมพรข้างทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เมื่อวานนะคะปรากฏว่าเช้าวันเดียวกันนี้ก็ขยับย้ายจุดมาอยู่ถนนลูกหลวง ฝั่งข้างกำแพงกระทรวงศึกษาธิการตามที่ตกลงกับเจ้าหน้าที่ค่ะ หลังจากถูกกรุงเทพมหานครปรับเป็นเงิน สองร้อย บาท ฐานความผิดตามพรบความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยเมื่อคืนเนี่ย แกนนำก็ไลฟ์สดผ่านทางเพจแนวร่วมนวชีวิน และย้ำเลยว่าการทำกิจกรรมอดข้าว เพื่อสะท้อนไปยังภาครัฐว่าตอนนี้คนกำลังจะอดตายเพราะปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่รัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาให้ได้ค่ะ
ปัญหาปากท้องของเราก็เท่าที่เห็นก็คือยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ นี่ก็ผม เดี๋ยวผมก็จะถามตอบสำหรับ ความคิดเห็นบางส่วนที่ที่ได้มี concern มาอ่าอย่างแรกว่าทำไมเราถึงจะต้องมาอดข้าวประท้วงกันนะครับ ก็ประเด็นหลักที่ทำไมเราถึงเลือกใช้วิธีการอดข้าวประท้วง เพราะว่าเราต้องการสร้างการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ว่าในขณะนี้แล้วเนี่ยคนไทยกำลังจะอดตาย ผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลอาจจะมองเห็นไม่ชัด อาจจะมองไม่เห็นอาจจะไม่รู้ว่าคนไทยกำลังจะอดตายอยู่ ผมก็เลยมาใช้พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ที่อยู่ใกล้กับทำเนียบรัฐบาลเพื่อแสดงให้เห็นว่าเนี่ย ถ้าเกิดคุณยังไม่เห็น ผมมาใกล้ๆแล้ว คุณจะเห็นไหมว่ามีคนกำลังจะอดตายอยู่ ว่ามีคนที่ไม่สบายอกสบายใจ มีคนที่กำลังอดอยากปากแห้งนะครับ ผมอยู่ทั่วพื้นแผ่นดินไทยของเราเต็มไปหมด แล้วนี่หนึ่งในนั้นเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้ว พวกท่านจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หายไปไหม อย่างที่สองก็คืออ่าเราจะอดข้าวจริงหรือเปล่าผมยืนยันว่าผมจะอดข้าวจริง ๆ แต่ว่าในช่วงสี่วันแรกนี้ผมจะทานข้าวมื้อเดียว เพื่อที่จะค่อยๆนำไปสู่ step ถัดไปนะครับ ซึ่ง step ถัดไปหลังจากสี่วันแรกที่ผมประกาศว่าจะทานข้าวแค่มื้อเดียวเนี่ย ผมก็จะ สัปดาห์ต่อไปผมจะทานแค่น้ำดื่ม แล้วก็เครื่องดื่มเท่านั้น หลังจากช่วง หลังจากช่วงของวีคหน้าไปแล้วเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าผมยังไหว ยังอยู่ต่อได้ ผมก็จะยกระดับ
ขณะเดียวกันมีทัศนะจากอดีตกกต.คุณสมชัยศรีสุทธิยากรก็ออกมาโพสต์ Facebook นะคะพูดถึงหนึ่งในข้อเรียกร้องของน้องๆกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่อยากจะให้รัฐบาลยุบสภาคุณสมชัยบอกว่าเขาไม่กล้ายุบสภาหรอก เออระเหยไปมาการจัดตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดให้ครบทุกเขตเพื่อให้มีสิทธิ์ส่งเลือกตั้งในทุกเขตก็เลยยังไม่เสร็จยุบสภาวันนี้พลังประชารัฐส่งลงได้แค่เจ็ดสิบเก้าเขตที่หวังจะเป็นพรรคใหญ่เกินสองร้อยในสภาจะเอามาจากที่ไหนยังบอกด้วยนะคะว่ากติกาบัตรใบเดียวของมีชัยต้องส่งลงเขตจึงจะมีบัญชีรายชื่องานนี้ถึงชนะเขตมากในเขตที่ส่งแต่บัญชีรายชื่อจะเป็นศูนย์ตามหมากที่มีชัยวางไว้ดังนั้นใครอยากเป็นรัฐมนตรีรีบขอตั้งกลุ่มการยื่นขอจากนายกไม่ให้ก็แกล้งทำสภาล่มทำที่ประชุมกรรมาธิการงบประมาณล่มอย่างไรลุงแกก็ไม่กล้ายุบสภาเอาคนเข้าพรรคโดยไม่เลือกเที่ยวสัญญากับเขามากมายถึงเวลาก็ต้องใช้หนี้กันอย่าเบี้ยวคนดีคนเก่งก็บีบจนเขาทำงานไม่ได้วันนี้ประชาชนจะได้เห็นหน้าตาที่แท้ของรัฐบาลเสียทีส่วนนักศึกษาเดินมาถูกทางแล้วยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไล่สวทหารต้องไม่เกี่ยวกับการเมืองนี่ก็เป็นทัศนะร้อนๆจากคุณสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ ทีนี้เรามาเปิด สาม ข้อเรียกร้องของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่มีการทำกิจกรรมไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเรียกร้อง สาม ข้อและขีดเส้นตายกับรัฐบาลด้วยบอกว่าให้เวลา สอง สัปดาห์ถ้าเพิกเฉยไม่มีการดำเนินการใดๆก็จะออกมาเคลื่อนไหวอีกนะคะเดี๋ยวมาไล่เลียง สาม ข้อเรียกร้องของกลุ่มเยาวชนปลดแอกค่ะ ข้อแรกนะคะคือรัฐบาลต้องประกาศยุบสภาก็บอกว่าหยุดสืบทอดอำนาจภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ให้นายกประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนนะคะนี่เป็นข้อเรียกร้องของพวกเขาบอกว่าต้องยุบสภาเดี๋ยวนี้ซึ่งถ้าถามคุณผู้ชมก็คือว่าความเป็นไปได้ในการยุบสภาในช่วงเวลานี้เนี่ยมันช่างเป็นไปได้น้อยจริงๆนะคะด้วยสถานการณ์เนี่ยโหเสียงท่วมท้นขนาดนี้อาทีนี้ถัดมาข้อเรียกร้องที่สองเลยก็คือให้หยุดคุกคามประชาชนเขาก็บอกว่าด้วยความที่หลังเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าการแสดงออกทางความเห็นการชุมนุมเนี่ยถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพรัฐบาลก็มาคุกคามทำให้พวกเขาไม่ได้แสดงออกทางความเห็นอย่างเสรีนะคะก็ให้ยกเลิกกฎหมายที่ละเมิดเสรีภาพการแสดงออกการชุมนุมตามระบอบประชาธิปไตยนี่เป็นประเด็นที่สองและประเด็นสุดท้ายค่ะคือต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเอื้อต่อการสืบทอดอำนาจของรัฐเอื้ออย่างไรก็มีสวไงสวเลือกมาเนี่ยสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยเลือกมาให้เขามาโหวตหัวหน้าคสช.เป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาองค์กรอิสระและศาลเนี่ยก็ตั้งมาก็เป็นเครื่องมือในการจัดการกับผู้เห็นต่างทั้งประชาชนและนักการเมืองถ้าเห็นไม่ตรงกันใช้องค์กรอิสระจัดการต่อมาเลยก็คือระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมนะคะแล้วก็เป็นการใช้บัตรใบเดียวเขาบอกว่าระบบการเลือกตั้งแบบนี้มันไม่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนเป็นการบิดเบือนเจตนาของเจตนารมณ์ของประชาชนเนี่ยเขาไปกาบัตรใบเดียวเนี่ยเลือกแบบเขตแต่เขาได้ปาร์ตี้ลิสต์ด้วยรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงแล้วก็บอกว่ามันยังเป็นโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมอื่นๆด้วยด้วยระบบการเลือกตั้งแบบนี้ก็จะทำให้เกิดงูเห่าที่ประชาชนเลือกไปแล้วก็เปลี่ยนใจไปเลือกข้างอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อผลประโยชน์นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่ออกมาเรียกร้องสามข้อนี้ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าสามข้อนี้จะได้รับการตอบสนองหรือไม่นะคะเพราะว่าสองสัปดาห์เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยกับอะไรแบบนี้แต่ในส่วนของการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยตอนนี้ก็มีกรรมาธิการศึกษากันอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมีช่องทางอย่างไรทีนี้ถัดมาเรามาดูไทม์ไลน์การเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมนะคะก็ต้องบอกว่าชุมนุมสิ้นสุดไปเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแต่หลายๆจังหวัดทั่วประเทศเตรียมเคลื่อนไหวกันต่อหลังจากนี้ค่ะเริ่มตั้งแต่วันพุธนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ จังหวัดแพร่ก็มีจัดกิจกรรมคนแพร่เล่าขวัญเผด็จการนะคะแล้วก็มีที่มหาสารคามนะคะก็จะไปจัดกิจกรรมที่ลานแปดเหลี่ยมมหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยถัดไป ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะก็มีการจัดงานที่จังหวัดขอนแก่นบริเวณหน้าศาลากลางที่สวนรัชดานุสรณ์นะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลทำตามข้อเรียกร้องทั้งสามข้อหลักนะคะนอกจากนั้นเองยังมีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในช่วงสี่โมงเย็นค่ะที่บึงพระรามแล้วก็มีแฮชแท็กบอกว่าอยุธยาจะไม่ทนอีกต่อไปแฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเราถัดมาศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะที่จังหวัดพัทลุงค่ะจัดงานที่บริเวณหน้าพระพุทธพระพุทธนิรโรนะคะโดยบอกว่าทุกคนต้องแต่งกายให้รัดกุมและอย่าลืมใส่แมสมาด้วยเป็นแฮชแท็กพัทลุงไม่ทนแล้วโวยนะคะแล้วก็ในวันเดียวกันเวลา ห้าโมงเย็นที่จังหวัดลำพูนค่ะบริเวณอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนขึ้นปราศัยแสดงจุดยืนแสดงความเห็นของตัวเองได้แล้วก็ย้ำด้วยว่าชาวลำพูนไม่ก้มหัวให้เผด็จการถัดมานะคะยี่สิบเก้า กรกฎาคมก็จะมีกิจกรรมปิดท้ายที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะที่บริเวณประตูสามอุทยานสวรรค์พร้อมข้อความบอกว่าทนต่อไปไม่ไหวแล้วนครนครสวรรค์จะไม่ทน ก็ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงการเคลื่อนไหวบางส่วนเท่านั้นนะคะของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ไปแล้วจะเคลื่อนไหวอย่างไรอีก แต่ที่แน่ๆสองสัปดาห์เขาบอกว่าเจอกันแน่นอนกับรัฐบาลนะคะ ทีนี้วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้แสดงทัศนะมีข้อห่วงกังวลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนปลดแอกด้วย เดี๋ยวไปฟังความกังวลของท่านนายกกันหน่อยค่ะ
เป็นเรื่องของพรบชุมนุมอะไรก็มีเขาอยู่แล้วผมไม่ต้องไปสั่งการอะไรเพิ่มเติม ผมเป็นห่วงกังวลเท่านั้นเองนะในการที่จะมีการเคลื่อนไหวต่างเหล่านี้ผมก็ได้สั่งการอย่างเดียวว่าขอให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังนะครับก็เห็นเห็นใจในบรรดาเด็กๆของพวกเราเยาวชนนิสิตนักศึกษา แล้วก็มีความเป็นห่วงแทนผู้ปกครองเขาด้วยเท่านั้นเองนะครับ ก็ระวังการละเมิดก้าวล่วงนะอันนี้ ผมคิดว่าคนประชาชนเนี่ยคงไม่ยอมนักหรอกนะไม่ยอมที่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นนี้ขึ้นอีกไม่สมควรจะเกิดนะสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ ผมจะไม่พูดมากในเรื่องเหล่านี้ ไม่ไม่ต้องการให้เป็นประเด็น เรื่องข้อสามข้อก็ไปเสนอกันนะในสภาตั้งคณะกรรมการอะไรก็ว่ากันไปมีอยู่แล้ว นะครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นทัศนะล่าสุดจากท่านนายกที่มีต่อกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะคะหลังจากนี้ก็ต้องจับตากันต่อไปค่ะว่าเขาจะมียกระดับการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยนั่นก็เรื่องหนึ่งแต่กรณีเคลื่อนไหวในลักษณะที่มีป้ายบางป้ายที่มันค่อนข้างจะหมิ่นเหม่และสุ่มเสี่ยงต่อการจาบจ้วงสถาบันเบื้องสูงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะละเลยหรือว่าประมาทกับการชูป้ายแบบนี้ด้วยความคึกคะนองนะคะเพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคุณเมย์อนาคตก็เป็นสิ่งสำคัญเกิดมีคดีติดตัวแล้วมาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการทีหลังเนี่ยไม่ได้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ จุดนี้ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงกลุ่มเยาวชนด้วยนะคะ แต่กลุ่มเยาวชนเองบอกว่าให้เวลา สอง สัปดาห์ต้องรอติดตามความคืบหน้านะคะซึ่ง
อืม
สอง สัปดาห์ที่ว่านี้จะตรงกับวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ด้วยล่ะค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณคุณนุ่นนะคะ